นัดไว้ไม่มาพี่เริงสามาปูผ้ารอ พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนานคอยแต่จนคอนหวานไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยน้อง พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยให้พี่รอ มดแดงกัดคอมารอคนสวยช่วยเก็บลำไย ลำไยนี้ของพี่นี้ผ่านโลกใครได้กินแล้วมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่ทนวนลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้กินไป เก็บไป สนุกจะตายนวลเอ้ยพี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหวปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเต้าตีโปรดเห็นใจพี่ตามเชย นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวน ลำไย ลำไยนี้ของพี่นี้ผ่านกะโหลกใครได้กินแล้วมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่ทนวนลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้กินไป เก็บไป สนุกจะตายนวลเอ้ยพี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ ลูกดกจังเลย อย่าว่าเต้าตีโปรดเห็นใจพี่ตามเชย นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวน ลำไย
ปรบมือกับออส 4S ครับ
กราบขอบคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้เนาะสวัสดีครับบรรดาพ่อแม่อ้าวมานี่เหรือเนี่ย
อ้าว
เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวพี่สาวนะ
ทำไมทักอย่างนั้น อ๋อ
ตกลงไม่ไปลำใช่ไหม ปุ่ง
ดูสิโกรธกันง่ายๆหน้าเวทีตรงนี้เอง
ถือว่าหุ่นดีถือว่าหุ่นดี
นี่ ดุซะไม่น่าโกรธเลยพ่อ
แฟน คลับนะแฟนคลับพี่สาวเนาะ พี่เล็กรีไซเคิลก็
ครับ
เป็นวันครบรอบที่พวกเรา มาแสดงพลังให้กับพี่ชายที่น่ารักที่จากพวกเราไปแล้วนะฮะ
ครับ
ดวงวิญญาณของท่านก็คงจะมีความสุขเพราะว่าผมขอชื่นชมหลานชายผมมากเลย
สิริโชค
นะเจ้าสิริโชคหรือว่าเจ้ากล้วยแขก
ครับ
ไม่มีลูกศิลปินคนไหนที่ทำได้แบบนี้สุดยอดมาก
อ๋อ
ขอให้พลังที่ลูกกตัญญูต่อพ่อต่อแม่จงสร้างสรรค์ให้ลูกอยู่อย่างมีความสุขและมีงานตลอดไป นะโอเคไม่รู้จะพูด นะฮะตื้นตันตื้นตันตื้นตัน
เอาเป็นว่า ขอกำลังใจกับกล้วยแขกศรสุพรรณปรบมือดังๆสักครั้งให้เขาครับ
ตบมือนะครับนะฮะนะครับผมจัดที่ไหนยิ่งใหญ่ที่นั่นนี่คือลูกชายแก้วแหวนของพี่ศรเพชร ศรสุพรรณนะครับผมพูดถึงพี่ศรเพชรเนี่ย ผมได้ถ่ายทอดล่าสุดเนี่ยผมเอาเพลงนี้มาร้องนะ
เพลงอะไรฮะ
ลูกสาวยายจัน
อ๋อ
ลูกสาวยายจันบ้านอยู่สุพรรณบุรี ทำนาลายปีมันก็ไม่มีทางรวย
ถ้าไม่มีแบบนี้คือไม่ใช่ศรเพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
นะฮะไม่ใช่อ่ะขอบคุณพี่ชายใหญ่อีกคนนะพี่เสรีรุ่งสว่างที่ให้ผมรัดคิวมาเพราะวงเล่นอยู่วัด
ครับ
บางเลนวัดบางเลน
วัดบางเลน
บางปะมาเดี๋ยวต้องรีบไปนะฮะสนุกสนุกดีกว่าเนาะ
พ่อครับ กลุ่มนี้จะตามไปไหมล่ะ
ไม่รู้เขา <laughs> สนุกสนุกเนาะนะฮะอ่ะลำเต้ยลำโทนมาเลยไอ้น้อง
ครับ โอ้โหไอ้น้องด้วย
อ่ะ มา
ไอ้น้องบัง
อ่ะดูดบุหรี่ดูดบุหรี่
ปรบมือตามจังหวะกันแล้ว
อ่ะอยากจะรำลุกมาเลยครับ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
นี่ สวยก็จริงนะเจ้า ขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นละมาถึงยามแล้วจะพาน้องแต่งตัวเด้อ เลิศก็จริงนะน้องไผ่มองก็ว่างามสมเราก็ยังแถมก็กลมละหางตาไม่คมละมันจะบาดใจ ชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่ใต้ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม่นยาม